ก็ไหวนะครับมันอันนี้มันหนักครับ นี่ครับเราก็แปะดูได้นะครับนี่ครับมาเดี๋ยวพี่สันถ่ายใกล้ๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมแกว่งแล้วมาดูนี่คือจุดของที่เราแขวนพุกติดพุกไว้นะครับเป็นพุกเหล็กแบบนี้นะครับ นี่คือพุกเหล็กที่เราใช้นะครับ แล้วก็เจาะเข้าไปข้างในนะครับพุกมันก็จะไปกลางปีกบานอยู่นะครับใช้2ตัวนะครับ นี่ครับ แล้วก็แกว่งไปแกว่งมาให้ดูนะครับการทำงานของซึ่งนั่นหมายถึงว่าแอร์มันไม่ได้ทำงานเหมือนกับปูนหนัก50กิโลแบบนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเวลายึดเราสามารถยึด บนผนัง EPSS โฟมได้ข้างในไม่มีอะไรนะครับเป็นโฟมแล้วก็ลวดกงไกแล้วก็ปูนฉาบธรรมดาแล้วก็หนัก50กิโลนี่คือส่วนหนึ่งที่การเป็นการพิสูจน์เห็นว่าผนัง EPSS โฟมของอาจารย์
แต่เรียกว่าโอ้โหไอ้นั่นจริงนะโคตรกินแรงเลยอ่ะ
มันเด้งกินแรงพอเด้งปุ๊บมันกินแรงเราอ่ะ
ยอดมาก บ้านโฟมยอดมากที่หนึ่งไม่มีใครเทียบเทียมคนบ้านโฟมติดตามกันต่อไปนะครับ